สวัสดีครับวันนี้พบกับครูอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ กับวันนี้นะครับภาษาไทยป.6 ของเรานะครับก็เป็นเรื่องที่ผุดกำเนิดขึ้นมาใหม่นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ นิทานซึ่งทุกคนน่าจะเคยฟังเรื่องนี้เป็นอย่างดี นะครับ ความจริงเนี่ยมันคือเป็นนิทานรวมๆนะครับเป็นนิทานพื้นบ้านนะนิทานพื้นบ้านเนี่ยมันอยู่คู่กับเรามาตั้งแต่สมัยเด็กๆคลานออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่พวกเราต้องเล่านิทานให้เราฟังไอ้นิทานเหล่านั้นนะครับนะ เป็นนิทาน น่าจะเป็นนิทานพื้นบ้านนะครับพวกนิทานอีสปอะไรพวกนี้นะมันคือนิทานพื้นบ้านนะครับ อ่ะไปดูกันลักษณะของนิทานพื้นบ้านคืออะไรต้นกำเนิดมันมาจากไหนนะครับเอาไปดูกันครับ นิทานพื้นบ้านนะครับมันมีลักษณะคล้ายๆกับเพลงพื้นบ้านคือ มันไม่ทราบที่มานะครับที่มาของมันเนี่ยเรามักจะไม่รู้ว่ามันมาจากไหนใครแต่งอะไรยังไงนะครับมันไม่รู้ แต่เขาเล่าต่อกันมาเล่ากันมาว่าแบบนั้นเล่ากันมาว่าแบบนี้นะครับ ลักษณะแรกเลยของนิทานพื้นบ้านนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเล่าต่อกันมานะ ถ้าคำโบราณโบราณเขาจะพูดว่ามุขปาฐะคือการพูดออกมาปากต่อปากนะครับนะเล่ามันปากต่อปากว่าเนี่ยเล่าให้หลานฟังหลานก็ไปเล่าต่อให้ลูกฟังอะไรแบบนี้นะครับนะเล่ากันสืบกันมานะครับแต่พอมาระยะหลังๆเนี่ยคนเริ่มมีความรู้มากขึ้นนะครับ ก็เริ่มมีการเขียนบันทึกใส่ ยุคแรกจะใส่ใบไม้ใส่ใบลานจนมาใส่กระดาษถึงทุกวันนี้นะครับนะเราก็เลยได้อ่านนิทานพื้นบ้านเหมือนที่ปัจจุบันนี้เราได้อ่านกันนะ สองคือลักษณะเด่นของมันคือจะเล่าด้วยถ้อยคำธรรมดานะครับมักจะไม่ใช่ ถ้อยคำที่เป็นกลอนเหมือนพวกรามเกียรติ์มันจะไม่ใช่ใช้คำงดงามแบบนั้นนะครับเพราะเป็นนิทานพื้นบ้านนะอย่างตามชื่อของมันเลยคือพื้นบ้านคือคนชาวบ้านแต่งเนี่ยแหละนะ นิทานพื้นบ้านมักจะไม่ปรากฏผู้เล่าไม่ปรากฏผู้แต่ง นะครับ อย่างที่บอกเลยมันพูดกันมามันเล่าต่อกันมาก็ไม่รู้ว่าใครแต่งนะครับเพราะนานมากมันนานมากนะครับ ทีนี้มาดูความหมายของมันคร่าวๆนะครับนะนิทานพื้นบ้านเป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมานะจนถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นๆนะอย่างที่บอกว่าพื้นบ้าน นะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเล่า ในท้องถิ่นนั้นๆนะครับเช่น คนอีสาน มักจะมีพิธีภาคอีสานต้องเล่าก่อนว่าภาคอีสานเนี่ยโดยธรรมชาติเขาเนี่ยจะเป็นภาคที่มีความแห้งแล้งถูกไหมครับ เขาก็จะสร้างนิทานพื้นบ้านเกี่ยวกับการขอฝน เช่นพญาคันคาตนะครับ ซึ่งเป็นการเกี่ยวกับประเพณีบั้งไฟที่จุดบั้งไฟขึ้นไปเพื่อให้พญาคันคาตเห็น แล้วก็ขอฝนให้ฝนตกลงมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นประเพณีที่สืบทอดแล้วก็เล่าต่อกันมาในยุคหนึ่งนะครับ แล้วก็ในท้องที่นั้นๆนะ ในที่นี้เนี่ยก็มีการเรียกต่อกันมาว่านิทานพื้นบ้านหรือนิทานชาวบ้านนะครับ ลักษณะของนิทานพื้นบ้านนะครับนะหนึ่งคือมเหสีนะมเหสีนะครับ หรือตัว หรือแม่ของตัวเอกเนี่ยนะครับนะอาจจะเป็น มีลักษณะของแม่แท้แล้วก็แม่เลี้ยงนะมักจะมีมเหสีสององค์ นะสองคือโอรสเนี่ยนะครับ หรือพระเอกเนี่ยนะ จะรอดพ้นจากความโชคร้ายทั้งปวงนะ แต่ในที่นี้มันต้องถูกมันต้องโดนลงโทษโดนกลั่นแกล้งโดนอะไรมาก่อน ไม่ว่าจะเป็น พระสังนะครับนะพระสังนะถูกลงโทษถูกเนรเทศก่อนสุดท้ายแล้วก็จะได้กลับมาครองเมือง นะครับ พระโอรสนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะเดินทางกลับเมืองได้นะไม่ว่าจะ โชคร้ายขนาดไหนก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเนี่ยต้องเดินทางกลับเมืองได้นะยกตัวอย่างเช่นพระปิ่นนะครับพระปิ่นของแก้วหน้าม้านะ จะไปประสบปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่สุดท้ายต้องมาครองเมืองที่บ้านนะคือต้องมา สืบเนื่องมาที่ข้อต่อไปคือกลับไป บ้านเกิดเมืองนอนนะครับนะกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็เข้ามาปราบอาจจะเข้ามาปราบยุคเข็นนะคือ ยุคของบ้านเมืองตัวเองที่กำลังแย่อยู่เนี่ยนะพอตัวเอกกลับมาปุ๊บเจริญทันทีเลย นะและลักษณะสุดท้ายนะครับ พระโอรสเนี่ยหรือพระเอกของเรื่องเนี่ยมันต้องครองเมืองต่อจากบิดา คือพ่อเคยเป็นเจ้าชายก่อน พ่อเคยเป็นพระราชาก่อน พอลูกกลับมาจะได้ครองเมืองต่อนะครับ นี่คือลักษณะเนื้อเรื่องนะ ตัวละครนะครับ ตัวละครและฉากนะ ตัวเอกของเรื่องเนี่ยมักจะมีบุญญาธิการ นะ ตัวเอกของเรื่องเนี่ยมักจะมีบุญญาธิการ ถึงไม่มีบุญญาธิการนะ ก็จะมีในเรื่องของมีตัวช่วย มีสิ่งวิเศษนะมีของวิเศษติดตัวมานะครับนะ ถ้ายกตัวอย่างจากเรื่องนี้ก็ อย่างเรื่อง ปลาบู่ทองอย่างเรื่องปลาบู่ทองนะครับ ก็จะมีเวทมนต์ติดมานะครับนะ ลักษณะต่อไปก็จะมีเรื่องของตัวประกอบอื่นๆนะครับที่มาเสริมเนี่ยนะว่าจะเป็นพวกเทวดายักษ์ พระบิดาอะไรอย่างเงี้ยก็ จะเป็นตัวเสริมนะครับ ให้พระเอกดูเด่นยิ่งขึ้น นะครับนะแต่สิ่งที่สำคัญคือมันต้องดำเนินเรื่องโดยตัวเอก แต่ตัวอื่นจะเข้ามาเสริมให้มันเด่นยิ่งขึ้นนะครับ 3ตัวประกอบฝ่ายอธรรมนะครับหรือตัวร้ายเนี่ยนะมักจะเป็นพวกแม่เลี้ยง โหรนะครับหรือพวก อำมาตย์ในวังอะไรแบบนี้ยักษ์นะครับนะมีบทบาทกับเป็นศัตรูกับพระเอกหรือนางเอกนะครับในตอนต้นทำให้ลำบาก แต่สุดท้ายยังไงก็ชนะอยู่ดีนะครับนะยังไงนางเอกหรือพระเอกก็ต้องชนะอยู่ดีเพราะนิทานเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ต้องแต่งให้ตัวเอกชนะอยู่แล้วนะครับ 4คือมักจะนิยมพรรณนาฉากนะครับอย่างวิจิตรศิลป์คือมักจะมีการพรรณนาเมืองพรรณนาป่าพอเห็นป่าแล้วก็พูดว่าตรงนี้มีแบบนั้นตรงนั้นมีแบบนี้เสียงนกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนี่คือการชมเมืองชมป่า นะครับอย่างที่รู้กันว่าคนไทยเราเนี่ยจะเก่งในเรื่องของการใช้คำนะครับมีคำหลากหลายให้ใช้นะครับแล้วก็จะใช้ตรงนี้ในการแสดงความใช้คำที่สวยงามของคนไทยเรานะครับเพื่อให้เห็นอิทธิฤทธิ์ของตัวเอกนะครับว่าพอเขาผจญภัยไปเนี่ยพอตรงนี้บ้านเมืองเคยเป็นอย่างนี้พอตัวเอกมาปุ๊บบ้านเมืองนี่งดงามขึ้นทันทีก็ต้องใช้คำตรงนี้มาบรรยาย นะครับนี่คือลักษณะของเพลงนิทานพื้นบ้านนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับที่โค้ชยกตัวอย่างนะนอกจาก พระสังแล้วนะครับก็จะมีแก้วหน้าม้านะปลาบู่ทองนะใครเคยจำได้นะที่พอแม่ตายปุ๊บเอาเก็บไปฝังกลายเป็นต้นมะเขืออะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นต้นมะเขือเรามะเขือไปฝังก็กลายเป็นต้นโพ ทองนะครับนะ จันทโคลบนะที่มีพระอบนะ พระเจ้าตาให้พระอบมานะครับห้ามเปิดระหว่างทางสุดท้ายโจรมาปล้นก็เปิดพระอบดูก็กลายเป็น นางเอกอะไรเนี่ยนะครับนะ พญาคันคากเหมือนที่เล่าไปนะครับนะพญาคันคากคือพญาคังคกนะเป็นเทพเกี่ยวกับฝนนะแล้วเขาก็ขอฝนกันนะ ลิลิตพระลอนะครับนะพิกุลทองสโนน้อยเรือนงามนะครับนะก็ เป็นละครที่เรามักจะเจอในช่อง7ตอนเช้าเนี่ยนะจากวงๆนะครับนิทานพื้นบ้านเหล่านี้นะ ทีนี้ครูโอ๊ตอยากให้พวกเราสรุปลักษณะเด่นของนิทานพื้นบ้านให้ครูโอ๊ตดู ที่โค้ชเล่ามาทั้งหมดทั้งคลิปเนี่ยนะครับนะทั้งลักษณะของเนื้อเรื่องลักษณะของตัวละครลักษณะทั่วไปโดยรวมของนิทานพื้นบ้านนะครับทั้ง3อย่าง สรุปมาเป็น5ข้อให้โค้ชดูหน่อยนะครับว่าลักษณะเด่นของนิทานพื้นบ้านนะครับที่กล่าวมานะครับเป็น5ข้อเท่านั้นเอาแค่5ข้อพอนะครับไม่ต้องเยอะนะ ก็สรุปลักษณะเด่นของนิทานพื้นบ้านมานะครับเป็นจำนวน5ข้อสำหรับวันนี้นะครับเรื่องนิทานพื้นบ้านนะครับก็คลิปแรกน่าจะประมาณนี้นะ ยังไม่จบนะครับนิทานพื้นบ้านเดี๋ยวครั้งหน้าครูโอ๊ตจะเอาตัวอย่างของนิทานพื้นบ้านมาให้ดูเยอะกว่านี้อีกแล้วก็จะเล่านิทานพื้นบ้านให้ฟังด้วยนะครับว่ามีเรื่องไหนว่าเราอาจจะเคยผ่านตามมาบ้างหรือไม่เคยได้ฟังบ้างนะครับคาบหน้าเราจะมาเจอกันสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับโค้ชก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ